วันนี้วันที่ 12 นะครับ มกราคม 2567 นะครับ เชิญครับ เชิญครับ เชิญเลยครับ เชิญครับ เชิญครับ ตามสบายครับ อันนี้มาเจอนะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันนะครับ ป้ายด่านก็ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลยครับ นั่งมาเรียกตรวจบนทางด่วนครับ นี่ครับ บนทางด่วน
อันนี้เราคุยกับหัวหน้าด่านก่อน
เดี๋ยวอ่าน
พรบการทางครับ
เดี๋ยวอ่าน
ไปขออนุญาตหัวหน้าเขาก่อน
ไม่
ขออนุญาตหัวหน้าด่านเขา
ไม่
จะถ่ายรูปขออนุญาตหัวหน้าด่าน
เกี่ยว
อยากจะถ่ายคุณไม่มีเขามีพรบ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาต
มาพากผมทำไมเนี่ย มาพากผมทำไมเนี่ย
ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เขา
ผมไม่ได้ถ่าย
มาถ่าย
ผมไม่ได้ถ่ายไลฟ์สด
กฎหมายบ้างไปเชิญด้านในเขาจะอธิบายให้ฟัง การทางพิเศษอะคุณจะไปถ่ายไหนขออนุญาตยัง
ขออนุญาตยัง ขออนุญาตถ่ายรูปครับ
อ่ะครับ ว่า
ขออนุญาตถ่ายคลิป อนุญาตใช่ไหมครับ
เอากฎหมายข้อไหนมาห้ามผมอะครับอ่ะอธิบายมาเลยครับนี่ ผมไลฟ์อยู่นี่ ผมไลฟ์คลิปอยู่นี่ เปิดคลิปอยู่
ถ่ายคลิปเรื่องอะไรก่อน
ต้องขออนุญาต
ถ่ายเรื่องอะไรก่อนคะ
ผมมาถ่ายดูการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจครับ คุณมีอะไรอธิบายเชิญเลยครับ
ฝากให้คุณพี่อยากจะถ่ายอะไรเป็นทางพิเศษอะรู้จักกฎหมายไหม
ขออนุญาตหัวหน้าเขายัง
ไม่ต้องขออนุญาตครับ
เพราะว่า
อ่ะพื้นที่ของอะไรครับ
การทางพิเศษนะครับ
การทางพิเศษ ของสาธารณะไหม
เขาเก็บตังค์ครับ
อ่ะเก็บตังค์ก็เก็บสิผมก็เสียตังค์
นะ คุณต้องขออนุญาตเขานะ
ผมไม่ต้องขอ ผมไม่ต้องขอ
คุณรู้ข้อกฎหมายข้อไหนครับ
ฮะ
ไม่ต้องขอนี่พรบภาพยนตร์คุณต้องขอเขา
ฮะพรบภาพยนตร์
คุณต้อง
เอาของไม่เอาพูดเอาสิ
นะ
อ่ะพรบภาพยนตร์นะอ่ะ
คุณไปสุ่มสี่สุ่มห้าผมบอกที่คุณไปขออนุญาตเราค่อยมาถ่าย
ไม่ต้องขอครับ ไม่ต้องขอ
คุณศึกษาข้อกฎหมายมายัง ไม่คุยแล้ว ไม่คุยแล้วนะ มาอันนี้นะครับ คุณเอาบัตรกับนี่มา มาถ่ายคู่กันกับผม ถ้าคุณมั่นใจอ่ะ มา บัตรมา คุณเอาบัตรมา คุณว่าบัตรผม
บัตรผมอยู่ที่รถ
มาที่ไปเอามา คุณจะถ่าย คุณต้องมีชื่อมีอะไรให้ผมดู ไปเร็วไป ไปเร็ว เดี๋ยวมาถ่ายกัน
ชื่อในอาทิตย์
คุณรู้จักผม ผมก็รู้จักคุณด้วย ไป แล้วบัตร
จะดึงผมทำไม จะดึงผมทำไม จะจับผมทำไม อาจจะ
ผมไม่จับดิ
จะจับผมทำไม
ไปเอาบัตรไปคุณรู้จักผมผมต้องรู้จักคุณไงเวลา
จะจับผมทำไม
ขออนุญาตใบขับขี่นะครับจอดรถโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับมาทางพิเศษนะ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเชิญที่รถครับเชิญที่รถ
ไปกับขี่ได้ครับ
เอาใบขับขี่นะครับ
ไม่มีเหตุอันควรเลยผมเข้าห้องน้ำ
อะไรอะมายืนถ่ายคลิปกันอยู่เนี่ย
อ้าว
เข้าห้องน้ำส่วนเข้าห้องน้ำสิ มาขอใบขับขี่แล้วเดี๋ยวผมออกเป็นใบสั่งให้ จอดรถโดยไม่มีเหตุอันควรในทางพิเศษ
ผมเข้าห้องน้ำก็ผมไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วพี่ ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะ
ถ่ายคลิปถ่ายรูปกันอยู่เนี่ย
ผมไม่ได้ถ่ายที่แรกแล้วผมถ่ายไหมล่ะ ผมไม่ได้ถ่าย อันนี้นะครับผมจอดเข้าห้องน้ำนะครับนี่ครับด่านอโศกสี่ครับ
เข้าห้องน้ำอะไรอ่ะคุณจอดอยู่เนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้ว
อ้าวก็ผมปวดท้องผมท้องเสีย
ไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยคุณมาหาเรื่อง
ทำไมผมเดินเข้าห้องน้ำไหมก่อนที่จะผมจะเดินออกมา
ขอใบขับขี่ครับ
ผมผิดอะไรข้อหาแจ้งมา
ไม่มีเหตุอันควรในทาง
ไม่ใช่ผมเข้าห้องน้ำนี่ครับนี่ด่านนี่ครับผมเข้าห้องน้ำ คุณจะว่าผมไม่มีเหตุได้ยังไงผมปวดท้อง
ถ้าจอดเข้าห้องน้ำก็คือเข้าห้องน้ำเนี่ยคุณเดินมาหาเรื่องเจ้าหน้าที่
ผมหาตอนไหน
เมื่อกี้เนี่ย
เขาแจ้งผมเลยแจ้งผมเลยแจ้งข้อหามาเลย
ผมแจ้งแล้วนี่ไง
อันนี้ผมเข้าห้องน้ำจะมาแต่ใคร ผมเข้าห้องน้ำไม่ได้ยังไง
ขอตรวจสอบใบขับขี่ครับ ขอตรวจสอบใบขับขี่ครับ ขอตรวจสอบใบขับขี่
ใบขับขี่นะ
เจอบ่อยเจอบ่อยผมเจอคุณบ่อยอยู่มาป่วนมาเนี่ยบ่อย คนเดิมๆมาแหละรถคันเดิมจำได้
เอ้าผมมาป่วนตรงไหนผมไม่เคยถ่ายด้วยซ้ำไปผมมายืนเข้าห้องน้ำผมพักผมอะนี่อ่ะ
ขอเอาออกมาให้เลยครับ
ผมให้ไปอย่างนี้เลยอ่ะถือไปอย่างนี้ อย่าดึงผมออกทำไมแล้วผมไม่ให้ออก
กระเป๋าตังค์มันเป็นสิ่งของคุณ
ดูสิอ่ะ อันนี้ผมเข้าห้องน้ำนะครับผมมีไลฟ์สดยืนยันนะครับ
เข้าห้องน้ำก็คือเข้าห้องน้ำ
ผมเข้าห้องน้ำผมป่วนตรงไหนพี่ผมยืนเฉย
ๆแล้วตอนนี้คุณติดใจอะไรกับพวกผม
ไม่ได้ติดใจอะไรเลยผมยืนเฉยๆแล้วคุณจะมาหาว่าผมมาป่วนได้ยังไง
ไม่ใช่ ดูจากคำพูดคุณก็ไม่ใช่
เอ้า ผมยืนเฉยๆผมพูดอย่างนี้
ติดตาม
เอกลักษณ์ผมเป็นอย่างนี้
ติดตามเพจไหนอยู่
อันนะครับผมเข้าห้องน้ำนะครับตำรวจ จะเขียนใบสั่งผมนะครับ
เข้าห้องน้ำนานเกิน
อ้าว ผมท้องเสีย แล้วผมจะต้องรอเข้าอีกทีนึง ผมมาป่วนที่ไหนผมป่วนพี่ตรงไหนผมยืนเฉยๆผมยืนเฉยๆแล้วผมได้ถ่ายไหมเนี่ยผมเพิ่งถ่ายตอนนี้คุณเรียกมาผมเนี่ย
ให้คุณพี่เจ้าหน้าที่การทางเจ้าของพื้นที่เขาอธิบายให้ฟังว่าการไลฟ์สดหรือการถ่ายภาพอะไรในทางพิเศษคุณสามารถกระทำได้ไหม
เดี๋ยว
เขามีข้อกฎหมายของเขานะครับ
ดูนะครับผมเข้าห้องน้ำนะครับผมโดนใบสั่งนะครับ นี่นะครับ ผมจอดเข้าห้องน้ำเฉยๆนะครับ เอาละครับ
ไอ้ใบสั่งพี่ไหน
นะครับ
เดี๋ยวผม
โดนเขียนใบสั่งนะครับ จอดเข้าห้องน้ำนะครับ ที่อโศก 4นะครับ ทั้งๆที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ผมจอดเข้าห้องน้ำนะครับ นะครับ อ่ะโดนใบสั่งนะครับ คนเขียนนะครับ ยศอะไรผมไม่รู้นะครับ ชื่ออาทิตย์วันพรหมนะครับ
ผมนี่ชื่อผมอย่างนี้ชัดเจน
นะครับ โดนเขียนใบสั่งนะครับ
คุณอ่านนี่เป็นพรบใหม่นะครับ
ผมรู้แล้วครับ ผมรู้แล้วครับ ผมรู้แล้วครับ
ถ่ายพรบ
อ่ะดูนะครับ ผมจอดเข้าห้องน้ำนะครับ
จอดเข้าห้องน้ำเป็นชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงแล้ว
ไม่ครับ ไม่ใช่ครับ
กีดขวางหน้าด่านเขานะครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
กีดขวางคนจะเข้า
อ้าวดูเลยครับ
ที่ทางคันอื่นนะครับ
ดูนะครับ นะครับ นะครับ
เขียนใบสั่งจอดรถบนทางพิเศษไม่มีเหตุอันควร
ผมเข้าห้องน้ำนะครับ ผมเข้าห้องน้ำครับ
เข้าห้องน้ำก็คือเข้าห้องน้ำเลยครับ แต่นี่คุณมายืนถ่ายคลิปคนอื่นอยู่แบบเนี้ยเขาเรียกเข้าห้องน้ำเหรอ
ก็ผมจะถ่ายตอนที่เขียนใบสั่งเนี่ยครับ
ถามจริงๆนะคุณเคยไปป่วนเนี่ยคุณไปป่วนคนที่เขาใส่ชุดธรรมดาไหมหรือ
โดนข้อหาอะไรเนี่ย
ครับ นี่ไงผมโดนใบสั่งเนี่ยจอดเข้าห้องน้ำ
ไม่ก่อนที่คุณจะมาถ่ายคลิปเนี่ย
ผมไม่ได้โดนผมไม่ได้ถ่ายด้วย นี่ผมพี่เอาเดินมาถามผมนี่
เดี๋ยวค่ะคุณโดนข้อหาอะไรก่อน
ครับ อันนี้เนี่ยกำลังโดนว่าจอดบนทางด่วนเนี่ยครับ
ตอนแรกไม่โดนนะครับตอนแรก
ผมเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วผมไม่ได้ถ่าย ผมไม่ได้ถ่ายด้วยซ้ำไป
พูดมาเข้าห้องน้ำ
คือถ้าเขาจะแทงเป็นกีดขวางจราจรเขาก็จะแทงได้นะคะเพราะมันเป็นพื้นที่
อ้าวแล้วคนอื่นจอดอะครับ
คุณไม่ชี้แจงเขาดีๆ
ก็ผมก็ชี้แจงดีเขาบอกว่าผมมาป่วนเขา
ป่วนอะไรไม่ป่วนนะเดินมาถ่ายคงถ่ายคลิปกันอยู่
เดี๋ยวทีแรกผมถ่ายไหมพี่ ผมถามหน่อยดิผมถ่าย
มาถึงก็ถ่าย
มันจะผมเปิดให้ดูเลยว่ามีไหม อันนี้นะครับ นี่ครับผมโดนเขียนใบสั่งนะครับ หาว่าจอดกีดขวางครับบนนะครับ ผมจอดเข้าห้องน้ำนะครับ
ไม่งั้นคนที่จอดเข้าห้องน้ำก็โดนทุกคนแล้วสิ
ก็ใช่อะผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาจอดทำไมผมไม่จับอ่ะเพราะว่าเขามีเหตุของเขา
ก็ผมเข้าห้องน้ำแล้วพี่หาว่าผมมาป่วนพี่นั่นแหละผมถึงถ่าย
เอาเวลามาทำมาหากินเลยคุณพี่เอ้ย
เอาเลยครับ นี่ครับ โดนเขียนใบสั่งเฉยเลยครับ จอดเข้าห้องน้ำครับ เอาละครับ นี่ครับ คันอื่นจอดนะครับ 3-4 คันครับไม่โดนนะครับ โดนผมคนเดียวครับ นี่นะครับ จอดด้วยกัน 3-4 คันครับ โดนคันเดียวนะครับ
เห็นไหมเขาเข้าแป๊บเดียวเขาไปละ
ผมท้องเสียหัวหน้า ผมก็ต้องรอเข้าอีกทีดิ เชิญครับเชิญครับเอาตามสบายเลยครับ เอาเลยครับ
ขนส่ง
เชิญเลยครับ นะครับ จอดเข้าห้องน้ำนะครับ โดนใบสั่งครับ เอาละครับ อ้าว พี่แจ็คดูด้วยนะครับพี่แจ็ค ผมจอดเข้าห้องน้ำโดนใบสั่งนะครับ ควรทำยังไงดีครับ
มีกล่าวถึงบุคคลที่สามด้วย แสดงว่าคุณตั้งใจมา
ก็ผมโดนใบสั่งไง ผมก็ต้องกล่าวถึงบุคคลที่สามสิ
ยี่ห้ออะไรครับ ยี่ห้ออะไรครับ
นะครับ จอดรถเข้าห้องน้ำบนทางด่วนอโศก 4 นะครับ โดนใบสั่งนะครับ
ผมคนท้ายครับ
มีตำรวจอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่นายนะครับ ครับ
พี่ลบคลิปไปเถอะ ไม่มีประโยชน์หรอก
พี่บอกดูดิ พี่ดูพี่เขาดิ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมมายืนเฉยๆ แล้วเขาบอกว่าผมมาป่วนเขา ผมก็เลยต้องถ่าย
ไม่มีประโยชน์จริง
อ่ะ ก็ถามพี่เขาดิ จริงไหมว่าผมมายืนเฉย
มันลงอะไรไป มันก็ต้องโดนจับอย่างนี้แล้วแหละ
ไม่เกี่ยวกันนี่พี่ ถ้าถึงผิดอ่ะ ทางหลวงแจ้ง ทางด่วนเขาแจ้งจับผมอยู่แล้ว ถ้าผมผิดอ่ะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมมายืนเฉยๆ
เนี่ยคุณกำลังทำอย่างเงี้ย
ก็เขาจับผม ผมก็ต้องถ่ายดิ เพราะว่าผมมายืนเข้า ผมมาเข้าห้องน้ำแล้วผมโดนจับอ่ะ เอา
เนี่ย ผมอยู่บนทางด่วนเนี่ย
อ่ะ
หัวหน้า
พี่จะบอกว่า
เจ้าพนักงานจราจรคือผู้ว่าการทางนะครับ
ก็ไม่เป็นไร ถ้าผมผิด พี่เต็มที่ได้เลยครับ แต่อันนี้ผมโดนจับ ผมก็ถ่ายเป็นหลักฐานของผมว่าผมมาเข้าห้องน้ำที่นี่ แล้วผมโดนจับ
เห็นไหม ตอนนี้ที่ผมถ่ายเนี่ย มันมีรถจอดต่อท้ายคุณ
อ่ะ
เขาก็ไปละ
ก็ผมบอกว่าผมท้องเสีย แต่คุณก็ไม่ฟัง หาว่าผมมาวุ่นวายก่อความรำคาญ อ้าว
รถยี่ห้ออะไร
ทั้งๆ ที่ผมอะมายืนเฉยๆอะ แล้วเขาบอกว่าผมมาก่อกวนเขาอะ ผมก็เลยถึงถ่ายนี่ไง
ถ้าคุยดีๆ มันก็ไม่มีตรงนี้เนี่ย
ก็ผมไม่ได้อะไรเลย
ก็อะไร
พี่เขาเองอะ เขาขับมานะก็ผมเองอะ ผมไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งเลย ผมแค่มายืนเข้าห้องน้ำ เขาหาว่าผมถ่ายคลิปเขา ผมไม่ได้ถ่ายอะ ผมยืนเฉยๆอะ อันนี้ครับ จอดเข้าห้องน้ำนะครับ โดนใบสั่ง อโศก 4 นะครับ อโศก 4 นี่นะครับ จอดรถเข้าห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ รถผมครับ หกล้อนะครับ นี่นะครับ
ที่อะไร 12
นี่ครับ คนเขียนใบสั่ง นายอาทิตย์
นี่
วันพรหมนะครับ
เออ นี่ไง ผมเขียนชื่อเต็มเลย ครับ ว่าเราจะได้มีข้อโต้แย้ง อันนี้ผมไม่ได้
ครับ
แป๊บนึง
นี่นะครับ จอดเข้าห้องน้ำครับ โดนใบสั่งนะครับ
ร้อยนะครับ นี่ใบแจ้งสิทธิ์นะครับ แจ้งสิทธิ์ตาม พ.ร.บ. ว่าด้วยการปรับปรุงวินัย กฎหมายใหม่นะครับ
ขอบคุณนะครับ ตอนจับไม่ได้ติดกล้อง body camera นะครับ นี่ผมโดนจับกุมนะครับ
จัดการจราจรนะครับ
ครับ โดนจับกุมนะครับ
ผมจัดการ
โดนจับนะครับ ไม่ได้ถ่าย
จราจรเราต้อง
ไม่ได้ติดกล้อง body camera นะครับ
จัดการจราจร
นี่นะครับ นี่ครับ โดนใบสั่งนะครับ คนเขียนใบสั่งไม่ได้ติดกล้อง body camera นะครับ ไม่รู้ว่าผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ผมไม่ได้ตั้งด่านนะครับ ผมจัดการจราจรแล้ว
นะครับ ไม่ได้ครับ ผมเห็นเรียกจับทุกคันเลยครับที่ด่านนะครับ
คุณดูรถติดนะ
ครับ ครับ ไม่ใช่ครับ ผมเห็นคุณไปเดินอยู่หน้าด่านนะครับ คุณไปเดินอยู่หน้าด่านนะครับ เมื่อกี้นะครับ เดินอยู่หน้าด่านครับ
จราจรคุณไป
เดินอยู่หน้าด่านนะครับ
คุณไปจัดให้ผมไหมเนี่ย
ดูสิครับ ดูพฤติกรรมเนี่ย ดูพฤติกรรมครับ ดูพฤติกรรม เอาดูพฤติกรรมเนี่ย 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 เอาดูพฤติกรรม เอาดูพฤติกรรม นี่ นี่ ดูพฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมตำรวจนะครับ เปิดพฤติกรรมนะครับ
โบกรถช่วยกันก่อน
พฤติกรรม เอาดูพฤติกรรมนี่ เอาพฤติกรรม เอาพฤติกรรม เอาพฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมนะครับ เอาดูพฤติกรรมตำรวจนะครับ ดูเอานะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เร็วๆ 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 พฤติกรรมตำรวจครับ เร็วๆ พฤติกรรมตำรวจครับ เออ พฤติกรรมตำรวจนะครับ ดูดิครับ
มาโบกรถช่วยกันก่อนนะครับ
ดังแน่ครับ คืนนี้ครับ ดังแน่ครับ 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 พฤติกรรมของตำรวจนะครับ ตอนจับผมนะครับ เขียนใบสั่งนะครับ ไม่ติดกล้อง body camera นะครับ นะครับ นี่ครับ นายตำรวจคนนี้นะครับ
โอเคครับ
ครับ
เราจะชี้แจงให้ดู ตอนนี้เราไม่ได้ตั้งด่านอะไรนะครับ
สวัสดีครับ
เรา
ตั้งด่าน ไม่ได้ตั้งด่าน ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องมาจับผมครับ ไม่ต้องมาจับผมครับ
เจอรถบรรทุกหกล้อ
ผมจอดเข้าห้องน้ำครับ จอดเข้าห้องน้ำครับ
ไปสอบถาม
จอดเข้าห้องน้ำครับ
สอบถามเขาบอก
สอบถามตรงไหนครับๆ
เขาจอดเฉย
ผมจอดเข้าห้องน้ำครับ
บนทางด่วนจอดไม่ได้นะครับ บนทางด่วน กฎหมายทางด่วน
จอดทำไมครับ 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 จอดทำไมครับเนี่ยครับ
เขาจอดแป๊บเดียวนะครับ
เอาละครับ
คนอื่นจอดแป๊บเดียว ฟังผม
จอดทำไมครับ
คนอื่น
จอดทำไมครับ จอดทำไมครับ
ชั่วโมง
เออ นะครับ นะครับ ดูพฤติกรรมนะครับ
อื่นเนี่ยเขาจอดเพราะว่ามีเหตุ
ผมเข้าห้องน้ำครับ ผมเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
เอาผมเดินเข้าไปเยี่ยวไหม เอาดูในกล้อง ดูกล้องเลย ดู ผมไปหาตอนไหน
อันนี้ของคุณจบแล้ว ไป เชิญ
ผมหาเครื่องคุณตอนไหนครับ ฮะ
แล้วเหตุก่อนหน้านี้
อันนี้หมวกไม่ใส่ครับ นี่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ผมปฏิบัติหน้าที่อะไร ผมไปทำอะไร ผมไม่ใส่หมวก ผมไม่ได้คุณฟัง
คุณออกมาปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องใส่หมวกแล้วครับ
มึงจะใส่ทุกวันเลยเหรอ
อ้าว เอาดูดิ เอาดู เอาใหม่ เอาใหม่ เอาจัดเต็มเลย เอา
เก่งจริงไปหาเรื่องคนที่เขาไม่ใส่ชุดนะ วันที่ผมไม่ใส่ชุดแล้วคุณจะไปใส่อย่างนี้นะ กล้าหรือเปล่า
มา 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 ถอดเลยป่ะ ถอดเลย
พูดใหม่สิ
ถอดเลย
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับ
ผมไม่ได้ ผมให้ถอดเสื้อ
ถอดชุดเนี่ย ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะ
เอาเลย เอาเลย อ่ะ
ผมแจ้งสิทธิ์คุณนะ
เอาเลย เอาเลย
พูดใหม่
เชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ
พูดใหม่สิ คุณ
เชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ
คุณท้าผมถอด
คุณครับ เชิญครับ นี่ครับ อโศก 4 นะครับ อโศก 4 ครับ
ท้าผมถอดชุดเหรอ
คุณท้าผมก่อน
ผมไม่ท้าคุณครับ
คุณมาดู เอาดู พูดเอาเอง
ไม่เป็นไรฮะ นี่ขอโทษแล้วกันนะ แต่ตรงเนี้ยหน้าด่านเราไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมผิดกฎหมายก็พี่ก็แจ้งจับผมได้เลยครับ
โอเค งั้นก็ตามนั้นนะครับโอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไม่เป็นไรฮะ อันนี้เราไม่นี่ฮะ เพราะว่าหน้าด่านเรา
ครับ
มันเป็นเรื่องของความปลอดภัย
ผมอยู่ของผมเฉยๆเลยครับ ผมไม่ได้อะไรเลยครับ
ก็เห็นอยู่ว่ายืน
ผมยืนเฉยๆเลยครับ
พี่ไม่พอใจพี่ไม่ต้องจ่ายแล้วพี่ก็ไปเถอะ
ครับ
เรื่องจะบาน
โอเคนะ ครับ ไม่เป็นไรหรอกนะ โอเค ตามนั้น
ครับ
ไป
อันนี้พี่พูดดีครับ อันนี้เป็นพนักงานของด่านเก็บเงินอโศก 4 ครับ พูดดีครับ
ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ